คือสองเมนูนี้มีทั่วประเทศจีน <laughs> ก็คือไส้กรอกกับข้าวโพดนะโหไปที่ไหนก็มีแต่เมนูนี้ คลุกเต็มที่ผงหม่าล่า เมนูประจำชาติจีน
นี่ไงกลิ่น
ไอ้เหี้ยกลิ่นแรงจังวะ
กลิ่นแรงมาก
<laughs> เอ๊ะทำไมกลิ่นผงมันแรงจังวะ หมูใช่ไหม
หมูถามแล้ว
<laughs> อือ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อืมเอาไปเลย
อะไร เป็นไงบ้าง
ก็ไส้กรอกแต่ผงมันสืบๆหน่อย
ผงมันอร่อยไหมอะเหมือนหม่าล่าไหม
ผงมันสืบๆ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ อร่อยดี
อร่อย
อร่อยแบบ
เหมือนเรากินคลุกคลุกกับผงเลยนะคะ
ก็ผงหม่าล่าแต่แห้งๆหน่อย
ไม่ใช่ผมว่ามันกินกับผงเลย
พริกเหรอ
พริกธรรมดา
พริกป่นพริกป่น เฮียเผ็ดว่ะ โคตรเผ็ดเลย
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกไม่เผ็ด
เผ็ดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเผ็ดริมฝีปากครับ อร่อยรสชาติเหมือนกันหมด เพราะว่าแกะจากซองคล้ายๆแมคโครบ้านเรา เท่าไหร่ครับ อืม
เป็นไง
เหนียวอ่ะ ข้าวโพดเหนียว หนึบหนึบหยุยหยุย นี่แบรนด์ที่เรากินครับเผื่อใครไปตามรอย เฮ้